สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบกับน้องไอเดียอีกแล้วนะคะ
น่ารักเลยนะคะทุกคน บอกเลยว่า ถ้าปอมีแฟนแบบนี้เนี่ยทุกคนค่ะปอเนี่ย
วันนี้นะคะเราจะมาสอน ภาษาอังกฤษกับภาษาไทยกันนะคะเริ่มกันเลยค่ะ
รักตายแน่นอนนะคะ แคร์เราแล้วก็ใส่ใจเราด้วยนะคะเออดูดินั่งเฝ้าเราเลย
หนึ่ง กออะ
กะ
ทุกคนค่ะคิดได้ยังไงคะก็เดี๋ยวปอขอทำการนั่งเรียนก่อนแล้วกันนะคะ ก็นี่เลยค่ะกำลังทำการบ้านอยู่นะคะ
จออะ
จะ
แล้วก็กำลังฟังคุณครูสอนอยู่นะคะ
มาเดี๋ยว เอามาเห็นมาเห็นนี่ปุ๊บมาเห็นอ้าวทออะ
ก็เดี๋ยววันนี้นะคะ
ทะ
พอเราเรียนเนี่ย
ทอทะ
ทะอาทะบางครั้งหนู
เราก็จะมาเล่นกัน
คา
ก็พูดไม่ค่อยเป็นนะ
นะคะให้ถึง
คาอ่ะ
คะขออนุญาตด้วยนะคะ
ประมาณสักสองทุ่มนะคะ แล้วก็ค่อยมาล่าท้าผีกันนะคะ
อ่าอ่ะเลื่อนไปอีก
หมออะ
โดยปอเนี่ยจะ
มะ
ค่ะโอเคค่ะเก่งคนสวยเก่งมากเล
ให้แฟน ผู้ติดตาม คอยปกป้องเรานะคะทุกคนก็ไม่รู้ว่าแฟนเนี่ยจะตายหรือ
ยอ่ะ อ่ะเริ่มสองสอง
นี่นะคะอันที่สาม
เปล่านะคะก็เดี๋ยวปอเนี่ยจะไป
อ่ะ
เห็นไหมคะจะมี
กันไว้แล้วกันนะคะคือ
อืมอืม
ตัว
ว่าถ้าปอเล่นเสร็จนะ
รอเรือ
นอหนู
คะปอจะไม่สน
นอหนู รอ
ต่อเต่า
ว่าเราเนี่ยจะทำให้
ดอเต่า
สอ
แล้วก็สอเสีย
เราเนี่ยตายนะคะทุกคนเออ
อ่า
จีทอ
กันเหนียวไว้เนาะโอเคค่ะ ก็ที่รักคะผีเข้าแล้วว่า
หนูขอเริ่มใส่เลยนะคะ
อืม
เอ้าอาจารย์หายไปไหนคะทุกคน
หนูก็ดูการ์ตูนไปเรื่อยๆด้วยนะคะ
เอ้าอาจารย์หายไปไหนเราก็ไม่รู้นะคะทุกคน อ๋อ อ๋อนั่นไงอาจารย์มาสอนแล้วค่ะเอ่อรู้สึกว่า
มาเริ่มกันเลยค่ะ
เนี่ยจะเป็นวิชาภาษาอังกฤษ
แป๊บนึงนะคะทุกคนต้องสอดอันนี้เข้าไปนิดนึง
เห็นไหม นี่ เขากำลัง เรียนหนังสืออยู่นะคะทุกคนค่ะอันนี้คือเป็นวิชาภาษาอังกฤษนะคะเอ้ยเดี๋ยวเอ้ย
แบบหนึ่งนะเจ้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผู้ชายโต๊ะข้างๆคืออะไรคะคือหล่อนแงะมองฉันทำไมเหรอคะ
อ่ะ รออะ
ละ
คือไม่เห็นเหรอคะว่าข้าง
รอละ
รออันละ
หลังเนี่ย
อ่ะ
ค่ะ
แฟนฉันน่ะนั่งเฝ้าอยู่อะค่ะเออแล้วคือดูดูเขา
เอานออะ
จ้ะ
ดิทำท่า
นออะนะ
รออันนะ
แบบชักชวนอะ
เอาเอาขึ้นมาเบิ่งได้ไหม
เห็นไหมเฮ้ย
นี่นะคะ
เอาเลื่อนไปเลื่อนไป
คือเธอกำลังส่งสายตาอะไรเหรอคะที่รักเฮ้ยไม่ใช่สิ
ตออะ ค่ะ
เธอกำลังส่งสายตาแบบ
สออะ
เธอหมายความว่าอะไรคะ
สะ
ค่ะ
ถึงจะเป็นต้องเป็นแฟนของฉันแน่นอนค่ะ
สออาสานะคะทุกๆคน
เพราะว่า
บางครั้งหนู
เก่ง
แฟนของฉันเนี่ยหล่อที่สุดแล้วก็
ก็ทำไม่ได้นะคะ ถ้า
เก่ง
ใจดีที่สุดแล้วนะคะ
ถ้าหนูทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรก็ได้นะคะ
เออแต่ว่า
ค่ะเดี๋ยวค่อยฝึกเอาโอเคสวัสดีค่ะ
ก็หน้าตาหล่อ กันนะคะทุกคน